สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตมดเมล็ดพืชหน่อยนะครับ ตอนนี้มดก็ เยอะมากเลย ไข่เต็มไปหมด เริ่มแน่นแล้วครับ แล้วก็ เริ่มไปอยู่ข้างนอกกันบ้างแล้ว เดี๋ยวเราจะ เปิดชั้น ที่2นะครับ แล้วก็ ดึงที่กั้นออก มดจะได้ย้ายมาอยู่ชั้น2แต่ก่อนนั้นเราจะต้องเติมน้ำที่ชั้น2กันนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำก่อน เดี๋ยวเราจะเติม น้ำ เข้าไปนิดนึงนะครับ มันจะได้มีความชื้น ต้องใส่เบาๆครับ ไม่งั้น ทรายมันจะ กระเด็นออกมา ค่อยๆเติม ไม่งั้น ทรายมัน จะ ไม่มีความชื้น เพราะมดเมล็ดพืชชอบชื้นนะครับ เดี๋ยวเติมช่องนี้ช่องแรก เดี๋ยวจะใส่เติมช่องที่2นะครับ มดจะได้เข้าไปอยู่ รังที่2ครับ แล้วก็ใช้หลอดแบบนี้นะครับ เติมน้ำเข้าไป ต้องเบาๆนะครับ ไม่งั้นทรายกระชอก ท่านี้ก็เรียบร้อย แล้วปิดฝาไม่ต้องแน่นมากครับ เพราะเดี๋ยว เปิดยาก เอาล่ะ เราจะทำการ ดึงหนึ่งชั้นออก ตึ้ง มดก็จะสามารถ เดินไปชั้นที่2ได้ ตอนนี้มดเริ่ม เข้าไปสำรวจแล้วนะครับ มองเข้ามาเห็นไหม โอเค เริ่มเข้าไปสำรวจเรียบร้อย ส่วนชั้นอื่นยังปิดอยู่นะครับ ตอนนี้ไปขยับมันมากมดเลยตกใจ เห็นไหมครับว่าพอเติมน้ำแล้ว ในทรายมันก็จะซึมๆออกมานะครับ มันจะดูเปียกๆชื้นๆ อันนี้น่าไปเลี้ยงกับมดแบบไม่ต้องชื้นมากก็ได้นะถ้าเราเติมน้ำน้อย จนแบบ หลอดบนสุดนี้ที่ซื้อมาเปลี่ยนใหม่น่าจะแบบชื้น ชื้นมาก ตอนนี้โอ้ เข้าไปเต็มเลยเข้าไปสำรวจ เดี๋ยวรอสักพักเขาน่าจะย้ายไข่ ตอนนี้ตกใจ เดี๋ยวเรามาให้อาหารกันดีกว่าครับ เดี๋ยวก่อนให้อาหารเดี๋ยวจะทา แป้ง กันปีนก่อน เดี๋ยวเราจะทาแป้ง กันปีนออกก่อนนะครับ มันจะได้ไม่หนี เข้าก่อน มันมาเดินเล่นยังไงแป้งกันปีนหายหมด ปิดก่อน เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการให้อาหารนะครับ เราก็จะใช้เมล็ดพืช แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ สำหรับมด โดยเฉพาะนะครับ จากร้าน Enter หรือไม่ก็ใช้พวกสำหรับให้นกก็ได้นะครับแต่ว่า มันอาจจะแข็ง หน่อยเดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปประมาณนี้เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ขนจนหมดนะครับ เดี๋ยวเวลามดเนี่ยเราควรจะให้น้ำไปด้วย เพราะน้ำ ช่วยให้ มดออกไข่ได้ดีนะครับ เหมือนคนต้องกินน้ำนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ หนอนนก นะครับ กับมดไปด้วยเปิดรูนี้ โอเค ปิดให้สนิท ต้องดูให้ปิดสนิทนะไม่งั้นเดี๋ยวมดออกมา เดี๋ยวดูนะครับว่ามด จะจับหนอนเข้าไปในรังนะครับ เดี๋ยวเปิดฝา อันนี้เป็นการให้อาหารมดนะครับ ถ้าไม่อยากให้หนอนดิ้นนะครับ ก็ต้องใช้ครีมหนีบไปที่หัวมันแรงๆ มันก็จะแบบ เหมือนเป็นอัมพาตนะครับ แต่ถ้ามดเราเยอะก็ ให้แบบนี้ได้เลย เดี๋ยวรอดูสักพักครับมดว่า ตอนนี้น่าจะกำลังขนไข่ไปอยู่ นี่เห็นมดกำลังขนไข่เข้าไปในรังอยู่ ตอนนี้มด ทหารเริ่มมาจับหนอนแล้วนะครับ เริ่มต่อสู้กันละ เดี๋ยวไปดู มด ที่ขนไข่เข้ารังก่อน ตอนนี้ มดก็กำลัง มาสำรวจพื้นที่นะครับ แล้วก็เริ่มขนไข่มาบ้างแล้ว เริ่มที่จะขยายพื้นที่นะครับ เดี๋ยวไปดูมดจัดการหนอนต่อ ตอนนี้มด ทหารพวกตัวใหญ่ๆนะครับ ก็ กำลัง จัดการ มดนะครับ จัดการหนอน เพราะเดี๋ยวสักพักมันจะลากเข้าไปในหลัง เอาสู้กันใหญ่เลย เดี๋ยวใช้เวลาสักพักหนึ่ง ตอนนี้มดก็ กำลังสู้กับหนอนอยู่นะครับ แล้วตัวนี้ เล่นน้ำว่ายน้ำ พูลวิลล่าหรือไงเอาลงไป โอเค เอา <laughs> ลงไปในน้ำหมดเลย ทั้งตัว หรือว่านอนก็อยากว่ายน้ำ เอาเปียกน้ำกันหมด ตอนนี้หนอนตัวเล็กๆก็ถูก จับ ยึดแล้วนะครับ หนอนตัวใหญ่ก็ ลำบากหน่อย ตอนนี้ก็มี หนอนกับมดลงไปเล่นน้ำ นะปล่อยมันไปก่อน เดี๋ยวไปดู รัง ที่เพิ่งเปิดดีกว่า ตอนนี้ก็กำลัง ตกใจนะครับ เมื่อกี้หมุนรังมาเพื่อจะถ่าย มดก็เลยตกใจ ปกติ มดก็จะจับหนอนเข้ามาอยู่ในรังด้วยนะครับ อาจจะรอ มดจับหนอนเข้ามาก่อนดีกว่า เพราะไม่รู้ว่า อีกเป็นชั่วโมง กว่าจะเอาเข้ามาได้ อันนี้ปล่อยมันอยู่เงียบๆไปก่อนนะครับ ตอนนี้มด ก็กำลังเคลื่อนย้ายหนอน เข้าไปในหลอดแล้วนะครับ ตอนนี้มดก็มาสำรวจ ที่ชั้น2หลอดที่2แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ขนไข่เข้ามาตอนนี้กำลังย้ายหนอน เข้าไปแล้ว ก็มดมักจะขนอาหารเข้าไปกินในรังนะครับ ทั้งหนอนทั้งเมล็ดพืช เมื่อกี้ใส่เข้าไป4ตัว อันนี้ไข่เยอะมาก นี่ก็เป็นวัฏจักรชีวิตนะครับ เหมือนปลา เราซื้อ ไรแดงไรทะเลให้ อันนี้มดเราก็ให้หนอน นกก็ให้หนอน เป็นวัฏจักรชีวิตนะครับ อันนี้เราก็มาศึกษา ดูว่ามดมีชีวิตยังไง ก็เลี้ยงเพลินๆนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ